ไปกันที่3อ่าวสเตเดียมครับ PT ประจวบวันนี้เปิดลังพบกับบางกอกกลาส FC นะครับใครจำได้เลกแรกบางกอกกลาสเปิดลังลีโอเนี่ยพังคาหลังให้กับประจวบเละเทะเลยนะครับ
เกมนี้บางกอกกล๊าสอาจจะมาดีขึ้นนะครับผลงานจากเกมหลังๆที่โดยเฉพาะยิ่งกับการที่ชนะชลบุรีมาก็คงจะเรียกความมั่นใจได้พอสมควรแต่ก็ไปแพ้ราชบุรีในเกมกลางสัปดาห์ของฟุตบอลถ้วยนะครับยังไงก็ตามสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดของบางกอกกล๊าสแม้ว่าจะปรับปรุงแค่ไหนก็คือเกมรับที่ยังรั่วเป็นน้ำอยู่เช่นเคยนะครับยิ่งมาเจอกับประจวบที่เล่นในบ้านไม่เคยยอมใครศูนย์หน้าลงมาเป็นยิงอย่างโจนาธานเนี่ยฮะ
ครับ
น่ากลัวมากนะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่นี้เนี่ยยิงกันหลายประตูแน่นอน
ใช่ครับแล้วปัญหาของบางกอกกลาสก็เหมือนกับจุดเด่นของประจวบก็คือเกมรุกดีฝั่งเจ้าบ้านขณะที่เกมรับย่ำแย่คือฝั่งทีมเยือนมีโอกาสที่จะดูเกมนี้ยิงกันถล่มทลายอีกครั้งนะครับ